ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับ msx125 แล้วก็ Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า นะครับ ค่ายแดงนะครับ มินิไบค์ กับบิ๊กไบค์ สวยไหมครับทุกคน ยังสวยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พาดูรถเฉยๆ คันนี้เป็น msx นะครับ คันแรก รถคันแรกของผมเลยนะ <coughs> จากแต่ก่อนแบบแต่งเต็มมาก ตอนนี้เดิมๆแล้วครับ <laughs> มีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์สายบันเทิงนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ก็ไป meeting กับทาง สายบันเทิงนะครับผม ที่ขอนแก่นก็เลยได้มานะครับ ส่วนคันนี้เป็น Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า ที่ผมขับอยู่นะครับตอนนี้ ก็ สภาพยังไม่ได้ล้างรถนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ขี่นาน เลยมาถ่ายคลิปสักหน่อย สวยไหมครับทุกคน ไม่มีสาระเลยนะครับคลิปนี้ พาดูรถอย่างเดียว คิดไม่ออกว่าจะถ่ายอะไรดี เดิมๆเลยครับ เอ็ม เอ็กซ์ ผม คันนี้ซื้อตอนมสาม นานมาก สมัยนั้นแบบ โห ใครขี่ เอ็ม เอ็กซ์ นะ ก็ว่าหล่อแล้วนะครับ แต่ก่อนแค่ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ผมก็ว่าสุดแล้วนะ คันละตั้ง แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ในสมัยนั้น สวยงามมากๆ ท่อเดิมครับ ท่อเดิม มีนิดหน่อย พวกไฟ ก็แต่งนานแล้ว นี่ครับ ช่วงล่างนะครับ เป็นไงทุกคน รถห้าหกปีนะทุกคน ตั้งแต่ผมอยู่มสาม ตอนนี้เดิมๆ แต่ก่อนผมก็ขับคันนี้นะครับ ไปออกทริปไปอะไร ขี่ไปแบบสนุกมากนะครับ ช่วงนั้น ก็ เป็นการออกทริปครั้งแรก นะครับผม ขับมินิไบค์มาก่อน แต่งแบบแต่งจนไม่รู้จะแต่งอะไรเลยแหละ แต่งแล้วก็ถอด แต่งแล้วก็ถอด ช่วงนั้นนะครับ เห็นอะไรมาใหม่แต่งอย่างเดียว สรุปสุดท้ายจบที่เดิมๆนะครับผม ก็เสียดายอะไรอยู่นะ ตอนระเบิดอะไรแบบว่า ไม่ได้คิดถึงเรื่องราคาเลย ว่าแต่ขายได้ ใครอยากเอาชิ้นไหนมาเลย ทักมาเลย อะไรอย่างนี้ ก็เลยเสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ เป็นความชอบนะ ทำไปแล้วมันก็รู้สึกดี ดีต่อใจตัวเองนะครับผม ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ส่วนเจ้าคันนี้เลย Ducati นะครับ เจ็ดเก้าห้า ของผมนะครับผม อันนี้ผมลองใช้กล้องในโทรศัพท์เครื่องใหม่ผมนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะสวยแค่ไหนก็เลย ลองกล้องซะหน่อย ก็เลยมาถ่ายคลิป คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะ แต่ตอนคืนสวยอยู่นะ โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ หรือ ชอบนะครับ ค่ายแดงนะครับผม จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่นะครับ